ครับผมตัวนี้เป็นหัวฉีดD4D นะครับ ก็มันมีรั่ว แล้วก็เปลี่ยนปลายใหม่เปลี่ยนปลอกใหม่ปลอกผมก็จะใช้เป็นขีดเดียวนะครับ <coughs> ใช้เป็นขีดเดียวเพราะ D-Max จะต้องใช้ขีดเดียวนะครับ เอ้ยไม่แก้ไข เพราะ D4D ต้องใช้ปลอก D-Max ขีดเดียวนะครับ เพราะระยะความสูงมันจะพอดีกับปลอกเดิม แต่ถ้าเราไปใช้วีโก้มันจะไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรู้ไว้นิดนึงใครฟังก็เอาไปเก็บไปเป็นความรู้แล้วกัน ไปทดสอบเอาแล้วกันว่าผมพูดจริงไหมว่ามันใช้จริงไหมอันนี้ก็ผมทำการล้างเสร็จเรียบร้อยรางก็ล้างเนี้ยข้างในยังโคตรสกปรกอ่ะ นะครับเอารางมาล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับรางก็มี regulator มีใช้รางแค่นี้ไม่มีอะไร แล้วก็หัว solenoid ตรงนี้ ผมทำการล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบให้ นะครับแล้วเดี๋ยวหัวฉีดผมก็ซ่อม ตอนนี้ก็ จะทันเวลาไหมไม่รู้3 โมงแล้ว โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผมโตโยต้าD4D มีปัญหาเรื่องรั่ว leak hose leak นะครับรั่วไหลในระบบเอามาหาผมได้เลย ผมรับจบให้แน่นอน